อโศกรำลึกนะคะ ก็ระลึกถึงพ่อครูค่ะ ที่ท่านอบรมสั่งสอนให้เราเนี่ย ได้ศึกษาเรียนรู้ ฝึกฝนตนเองค่ะ ก็ได้เลิกได้ลดได้ละ หลายๆสิ่งที่พ่อครูท่านได้สั่งสอนมาค่ะ ก็ได้เปลี่ยนแปลงชีวิต จากคนโลกโลกอ่ะ ก็ จากคนโลกโลกีก็มาสู่โลกุตระค่ะ เราก็ได้ รักษาศีลตามที่พ่อครูท่านสอนนะคะ รักษาศีลให้บริสุทธิ์ และ ลดกิเลสลดอัตตาให้มากขึ้น จะบอกจะบอกพ่อครูว่า ลูกก็จะปฏิบัติตามคำสอนพ่อครูไปตลอดชีวิตนะคะ ที่พ่อครูท่านสอนไว้ค่ะ ค่ะ <laughs>